สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะลุ้นให้รีเทิร์นหนักเลยนะคะสำหรับแฟนคลับค่ะ บอกว่าอุ้ยเชียร์มากๆเลยสำหรับคู่นี้นะคะ อยากให้คุณหนุ่ยอำพลเนี่ยก็กลับมารีเทิร์น เพราะว่าคุณหนุ่ยอำพลมีการโพสต์ภาพคุณมาช่า อดีตภรรยาค่ะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ รวมถึงมีแคปชั่นด้วยนะ บอกว่าจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนจะตอบแฟนคลับด้วยตัวเองนะคะ เฮ้งานนี้เนี่ยเราจะมีลุ้นรีเทิร์นกันหรือเปล่านะ บอกเลยค่ะว่าทำเอาแฟนคลับเนี่ยเชียร์กันสนั่นเลยนะคะ ลุ้นให้สองคนนี้เนี่ยรีเทิร์นกันมากๆเลย หลังจากร็อกเกอร์มือขวาอย่างคุณหนุ่ยอำพลเนี่ยโพสต์ภาพสาวมาช่าวัฒนพานิชกับลูกชายค่ะ นั่นก็คือน้องกายชัยทัศน์นะคะ รวมถึงคุณย่าลงใน ไอ จี ส่วนตัวหรือว่า Instagram ส่วนตัวนะคะ พร้อมเขียนข้อความว่าจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่า ทีนี้ค่ะ ในแคปชั่นนะคะ นอกจากเขียนจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วใช่ไหมคะ ยังมีอีโมจิเป็นรูปหัวใจด้วยเด้อ เออ ทำเอาแฟนคลับค่ะ เชียร์กันสนั่นเลยนะคะ บอกว่าภาพนี้เนี่ยต้องบอกเลยดีต่อใจมากๆ ลุ้นให้ทั้งคู่เนี่ยมีการรีเทิร์นกันนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่า อยากให้สองคนนี้เนี่ยกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันสักที แล้วก็บางคนก็บอกว่าอุ๊ยดูแล้วอบอุ่นน่ารักมากๆเลยค่ะ กรี๊ดเลยค่ะ ภาพนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ คุณย่าเองเนี่ยก็ดูแข็งแรง แม่ช่าเนี่ยก็สวยเกินเหตุมากๆเลย ทีนี้ค่ะบางคนก็บอกอีกนะคะ บอกว่าตายแล้ว ใดๆก็คือดีใจที่ได้เห็นหน้าน้องกาย เหมือนน้องเนี่ยลืมไปแล้วว่าตัวเองอะลงตัวอย่างร็อกเอาไว้ไปเมื่อสองปีที่แล้วกดซับช่องรอตั้งนานตั้งนาน จนหลานเนี่ยขึ้นมัธยมแล้วนะ เป็นต้นค่ะ เออ ก็ได้มีการมาคอมมงคอมเมนต์ต่างๆนานานะคะ ซึ่งทีนี้ค่ะทางด้านของคุณหนุ่ยเองนะคะ ก็ได้มีการเข้ามาตอบกลับแฟนคลับด้วยตัวเองนะคะ บอกว่าใจเย็นๆ อีอีสำหรับเส้นทางความรักของคุณหนุ่ยอำพลนะคะ กับอดีตภรรยาอย่างคุณมาช่าวัฒนพานิชค่ะคือทั้งคู่เนี่ยเมื่อก่อนเคยแต่งงานกันเนาะเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ได้มีการหย่าร้างกันเมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าแบบเป็นเหตุผลส่วนตัวนะคะ ที่ไม่สามารถบอกได้นี่ค่ะ เอาเป็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะใจจดใจจ่อ เอ๊ะ จะมีข่าวดีหรือเปล่า หรือจะกลับมารีเทิร์นหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ ก็คงจะต้องมีการรอเจ้าตัวออกมาบอกแล้วกันค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ย เอ่อ ทำไมถึงลงแบบนี้ จะมีการรีเทิร์นหรือเปล่า ก็คงต้องมีการรอลุ้นกันต่อไปค่ะและนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม